รอนนี่พาหมามาย่างออกกำลังกายจ้ะ เดินออกกำลังกายวันหยุด รอนนี่ปิดเทอม สองเดือนครึ่งจ้ะ โอ้ยเมื่อย เมื่อยแล่นนำหมา หมาเพื่อกระแห้งหลายหลายพี่น้องดึงไว้กับบ่อยู่ หอมดอกไม้ ย่างข้างทางหอมดอกไม้คักจ้ะ โอ้ยเมื่อยย่างกลับด้วยจ้ะนี่ ตอนย่างไปไล่สดปนี้ถ่ายวิดีโอจ้ะ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ อีกโบนานเกิดล้อเขาก็จะได้เก็บเห็ดแล้ว ทำไมมันเดินแบบนั้นลูกมันเจ็บขาหรือเปล่ารอนนี่ ฮะ ไปทั่วได้บาทนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> มากันแนมหนาก่อนเอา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  เดินขอบขอบถนนหน่อยเดี๋ยวรถมา เอาเอาของขามได้บาทนี่ หิวน้ำละมั้งนั่น ยาโหน รถมานะคะ เราจะไม่หันกล้องไปหารถ โอ้ย มันกินใบหญ้าเหรอลูก <laughs> ลิ้นหอยทั้งคนทั้งหมา มันเดินเหมือนมันเจ็บขาเลยตอนนี้ <laughs> คนกับบ่แพ้หมา <laughs> เออ เอ๊ะ ยักษ์สักกว่าสินะ เออห้อยแต่ไว้ โย โย Dur odota. เออ ไป โอ้ยบาดมือแม่ล้น แห้งหลายค่ะ
Joo, äiti, anna.
หายไปก่อน นั่นน่ะรถมาแก้สลิปบอย โอ้ ไม่ต้องตามใจนั้นแม่นบ่เนี่ย
Äiti, anna nyt.
เอาเอาเอามาเปลี่ยน แม่ดึงไม่หายไปหรอกเดี๋ยวแม่จะแขน มาเปลี่ยนกัน แห้งหลายคักเอารุดอีกซะเนาะ เอาดึงดึง ก็ตัวร้อนนี่ มือแม่นะ แดงเลย เชือกมัน เชือกมัน เชือกมันรูดไปเมื่อกี้เนี่ย โย มี เกือบมือบาด เออ ให้กดนั่นแหละ <laughs> กินไปทั่วกินยากินอะไร ลูกเสียงหันใจ อย่าให้มันไปบ้านคนนะลูก
มันเป็น
ไม่ให้มันไปบ้านคนนะ อืม อันนี้ต้อย ผู้บ่าวเลี้ยงหมา <laughs> บ่าวตอนนี้เลี้ยงหมานะคะ อันนี้เป็นหมาหมาพานนะจ๊ะหมาป่า หมาแบบเพื่อนพาไปล่าสัตว์นะจ๊ะ ฮะนี่นึกออนกี้หรือติ คือว่าเราโหตุเกสเลย กีติ คือว่า ฮะ อือ Kohta. Riittääkö? Joo, nyt riittää. ไปแล้วจ้าแล้วนี่กลับบ้านแล้วกลับหมาไปเข้าให้หมาด้วยจ้าบัดนี้ โอ้ยแล่นน้ำหมาพี่น้อง หมารอนนี่แล่น หลุดมือเลยเกือบรถชนวังหัน ให้อาหารแล้วก็ให้น้ำนะจ๊ะ เสร็จแล้วเหรอลูก
Ja.
ใช่ปะ
Kato kuin nopeasti sujuu.
เดี๋ยว